กราบนมัสการพระอาจารย์ธีระภาลัยนามค่ะ แล้วก็ กราบนมัสการพระอาจารย์มหาบุญเลิศนะคะ พระอาจารย์สุพจน์นะคะ และพี่ๆน้องๆทุกท่านค่ะ
โอเค
ค่ะ วันนี้หนูก็อืมอยากมาแบ่งปันนะคะ เช้าวันจันทร์นะคะ วันสบายๆอะค่ะ คือหนูจะบอกว่า อืมธรรมะพระอาจารย์น่ะ สามารถใช้กับทุกคนได้หมดเลยอะค่ะ ก็คือไม่ว่าจะเด็กคนแก่คนพิการ หรือ ผู้เฒ่าผู้แก่ต่างๆอะค่ะ เพราะว่าเป็นธรรมะที่ ออกจากความทุกข์อย่างแท้จริงค่ะ ทุกข์ในแง่ในที่นี้คืออะไร ทุกข์ในแง่นี้คือ ทุกๆท่านเนี่ยเคยทุกข์ทางกายเนาะ ก็จะมีแค่ทุกข์ทางกายกับทุกข์ทางใจ มีอยู่สองอย่างเอง ก็คือทุกข์ทางกายก็คืออาจจะเจ็บป่วย แล้วก็ป่วยโดยที่ไม่คิดว่าตัวเองจะป่วย หรือตอนเนี้ยปัจจุบันขณะเนี้ยโลกมันวิวัฒนาการโดยมีการป่วยที่มากขึ้น มีทั้งความดันมะเร็ง แล้วก็ป่วยทุกโรคหรือมลภาวะที่เป็นพิษก็ตาม แม้แต่ฝุ่นโรคปอดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย นี่คือ นี่คือสิ่งที่มันอาจจะเกิดได้กับทุกท่านนะคะ แล้วก็สิ่งที่ธรรมะพระอาจารย์สอนหรือสื่อเนี่ยคืออะไร ก็คือการ ไม่เข้าไปยึดในกายนี่เอง นะหนึ่งอัน ต่อมาก็คือทุกทางใจ ทุกทางใจเหมือนกันค่ะ ทุกทางใจก็คือหนึ่งเกิดจากความผิดหวัง ไม่สมหวัง เกิดจากความคิดวน คิดต่อเนื่อง ไม่สมอยาก เสียใจ ร้องไห้ ดีใจ ไม่ได้ไม่ได้สมดังใจ มีแค่นี้เองค่ะ ทุกทางใจไม่ได้มีอะไรไปมากไปกว่านี้เลย อกหักรักคุด เอ่อสอบไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ตามโลกสมมุติที่เขาต้องการมา ธรรมะพระอาจารย์ก็สามารถรักษาได้เหมือนกันเลยค่ะ กับคนที่มีอาการทั้งทางกายทางใจ รักษาได้ยังไง สิ่งที่พระอาจารย์มาเล่า พระอาจารย์ธีระภาไลนาม มาเล่าเรื่องความจริงเนาะคือความจริงเป็นสภาพความจริงที่เกิดณขณะปัจจุบันขณะ ในแต่ละขณะของที่เราตื่นรู้ขึ้นมา เมื่อเราตื่นรู้ขึ้นมาในทุกขณะ ทุกขณะ ทุกขณะ เราจะเริ่มเห็นตามความเป็นจริงว่าทุกขณะเนี่ยของการตื่นรู้เนี่ย เราไปเจออะไรมั่ง เราไปเจออะไร เราหลงไปกับอะไรหรือเปล่า เราไปเจออะไรมั่งในขณะการตื่นรู้ทุกขณะ อาจารย์พูดเสมอว่า ทุกขณะจิตที่มีการตื่นรู้ เราจะไปเจอความว่างเปล่า ซึ่งมีการแปลค่าไปหลายๆอย่างมากเลย จิตเราเป็นธาตุใสบริสุทธิ์ ไม่ไปไม่มา ไม่มืดไม่สว่าง เป็นธาตุซีโร่อยู่แบบนั้น ไม่มีอะไรมาทำอะไรได้เลย หนูก็ได้เริ่มสัมผัสกับธาตุตัวนี้ ลึกซึ้งเข้าใจเข้าถึง อ๋อ มันเป็นอย่างนี้เองหนอ แต่มันไม่สามารถอธิบายได้ แต่สิ่งที่เรามาสื่อให้เข้าถึง คือเราจะบอกว่ามันมีธรรมชาติหนึ่งจริงๆนะ ที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาเลย เมื่อเราไปสัมผัสตัวธาตุที่ไม่มีการเกิดขึ้นมาเลยหนึ่งครั้ง จิตมันจะเริ่มตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับมันหนอ มันไปเจออะไรหรอ ทำไมมันถึงไม่มีการจับของอารมณ์ใดๆทั้งสิ้นในธาตุนั้นเลย ไม่มีการจับของอารมณ์ความรู้สึก ดีไม่ดี ชั่วไม่ชั่ว ชอบไม่ชอบ เจ็บป่วยทุกสิ่งทุกอย่าง มันแยกออกจากกันโดยที่ไม่ได้ไปทำอะไรเลย มันทำของมันเองทุกสิ่งอย่างเลย ไม่มีการเข้าไปจับในอารมณ์ความคิดนึกอารมณ์ แทบจะไม่ได้ขึ้นมาเลย เกิดอะไรขึ้น เมื่อจิตไปสัมผัสโดยตัวจิตของมันเอง ตกใจ ร้องไห้ มันคืออะไร เล่าให้ใครฟังใครจะเข้าใจไหม เล่าให้ใครฟังใครจะรู้ไหมว่าแบบเราเกิดอะไรขึ้น เขาจะว่าเราบ้าหรือเปล่า เพราะเราเริ่มไม่เห็นโลกในตามความเป็นจริงอย่างคนอื่นเห็นแล้ว เราเริ่มเห็นตามโลกตามความเป็นจริงในแบบของเรา แล้วเราจะไปเล่ากับใครฟัง ไม่มีใครเชื่อเราหรอก เพราะว่าทุกคนเจอแต่โลกโลกมายาทั้งนั้นเลย สิ่งที่หนูกำลังมาสื่อวันนี้ หนูแค่จะบอกว่าทุกคนจะต้องตื่นรู้ค่ะ แล้วคุณจะออกจากความทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดเลย ทุกสิ่งทุกอย่างคุณไม่จำเป็นต้องบรรลุธรรมด้วย คุณจะออกจากสิ่งต่างๆได้โดยที่คุณไม่ทุกข์เลย เมื่อคุณเข้าใจเข้าถึงลึกซึ้งในสิ่งที่พระอาจารย์สอน คือท่านแค่มาช่วยอะค่ะ เหมือนมาโปรดสัตว์โลกอะ ให้คุณได้เข้าใจว่าคุณไม่เคยเกิดมานะ คุณจะยึดร่างกายนี้เป็นของคุณ คุณจะยึดญาติพี่น้องเพื่อนฝูงแฟนลูกหลานเป็นของคุณนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้มีตัวมีตนอยู่จริงๆ บางท่านอาจจะเถียงว่าก็เนี่ยเรายังเห็นตัวเป็นๆอยู่เลย ใช่ เราเห็นด้วยตา ตา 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 ตาเนื้อค่ะ ว่าเราเห็นว่าเนี่ยเขามีรูปร่างแบบนี้ แต่ถ้าเมื่อท่านมาสัมผัสถึงจิตเดิมแท้ จิตที่ไม่ไปไม่มา ธาตุซีโร่ ทุกอย่างมันเท่ากันไปหมดเลย เราจะรู้ว่าเราไม่เคยเกิดมาเลย เราเหมือนหลงมาเกิดอะ แล้วเราก็หลงยึดว่าคนนี้เป็นเพื่อนเรา คนนี้เป็นแฟนเรา คนนี้เป็นลูกเรา คนนี้เป็นพ่อเป็นแม่เรา แล้วเราก็มาหลงในสิ่งที่มนุษย์ป้อนข้อมูลว่า เธอต้องเรียนหนังสือนะ เธอต้อง ทำงานนะ เธอต้องมีบ้าน เธอต้องมีรถ เธอต้องมีเครื่องสำอางตัวนี้นะ แล้วเธอจะดูดี เธอต้องแต่งตัวแบบนี้นะ แล้วเธอจะดูเท่ เธอต้องแต่งตัวแบบนี้นะ จะทำให้คนมองเธอ เธอต้องทำแบบนี้ นี่คือความสุข มันเป็นการโดนหลอกโดยที่ไม่รู้ตัวว่าโดนหลอกเลย คือโดนหลอกให้เกิดตั้งแต่ต้น โดนหลอกให้หลงเงี้ยค่ะ แต่ไม่เคยมีใครมาบอกเราตรงๆว่า เฮ้ย มันมีธาตุบริสุทธิ์ชนิดหนึ่งอ่ะ คุณต้องเป็นคนพิสูจน์เองว่าเป็นธาตุที่มันไม่มีการเกิดขึ้นเลย มันไม่มีการเกิดขึ้นมาเลยนะ เมื่อเราแตะธาตุตัวนี้ปุ๊บ ทุกสิ่งทุกทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมายามันจะหายไปหมดเลย มีคุณเคยบอกคุณอย่างนี้ไหม เราศึกษาธรรมะมามากมาย หนูก็เป็นผู้หนึ่งที่ศึกษามากมายเหมือนกัน หนูอยากรู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร สอนให้ทำบุญหรอ หรือสอนให้ไปนั่ง หรือสอนให้ทำอะไร หนูยังไม่เข้าใจว่าวัดที่สร้างขึ้นน่ะ เพื่ออะไร แต่หนูไม่ไอ้นี่แล้วกันนะคะ คือหนูว่าค่อนข้างจะเป็นคนที่คิดต่างจากคนอื่นเสมอเลย หนูจะไม่ได้คิดในแนวทางเดียวกับสังคมที่มอง หนูจะเป็นคนมองนอก นอกความคิดที่คนอื่นเขาบอกเรา หนูว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องมาบอกเราแบบนี้เพื่ออะไร ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอะ สิ่งที่หนูทำมันจะเป็นลักษณะเหมือน หนูหาคำตอบให้กับจิตตัวเองว่าเราเกิดมาทำไม หนูเคยตั้งคำถามนี้ตั้งแต่หนูยังเด็กมากๆเลย ประมาณ หกเจ็ด ขวบ หนูจำได้เลยว่าหนูถามแม่หนูกับอาม่าหนู หนูถามว่า หนูเกิดมาทำไมหรอ คือหนูก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงมาถามคำนี้ แล้วทำไมมันถึงถามประโยคนี้อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหนูก็ไม่ได้คิดอะไร หนูก็เออ ก็ตอบไม่มีคำตอบให้หนู หนูก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ด้วยการที่จิตมันต้องการหาคำตอบโดยตัวมันเอง ฉะนั้นหนูก็จะเริ่มหาในแนวทาง หาคำตอบโดยหาคำตอบว่าเกิดมาทำไม เกิดมาทำไม เกิดมาทำไมอยู่อย่างเงี้ย จนกระทั่งหนูเริ่มรู้ว่าเรื่องทางโลกหนูค่อนข้างจะประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นหนูก็เลยวางเรื่องทางโลกมา มาวุ่นวายกับเรื่องทางธรรม ก็เลยเริ่มจริงจังกับการศึกษาธรรม ศึกษาเรื่องพระพุทธเจ้า ศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างว่าท่านสอนอะไรกันแน่ ท่านกำลังชี้ทางออกของโลกมนุษย์ยังไง หนูก็เคยเล่าแล้วว่าหนูเคยไปสถานสังเวชนียสถานอะไรนะคะ หนูก็พูดไม่รู้ถูกหรือเปล่าค่ะ ที่อินเดียค่ะ ก็มีพระท่านก็ท่านบอกว่าเนี่ย พระพุทธเจ้าพูดกับคนเมาหนึ่งคน หนูจำชื่อไม่ได้ค่ะ พูดได้ประโยคสองประโยค แล้วเขาบรรลุธรรม หนูก็เอ๊ะ ท่านพูดอะไรในนั้นหรอ ทำไมเขาบรรลุธรรมง่ายจัง แล้วพระองค์นั้นก็พูดประโยคนั้นกับหนูหนูค่ะ กับทุกคนที่อยู่ในนั้น อ้าว แล้วทำไมเราไม่บรรลุธรรม หนูก็งงอยู่นะคะ คำพูดคือประโยคที่พูดก็เป็นประโยคเดิม ที่เขาบอกเรา แล้วเขาบอกว่าบรรลุธรรม แต่พอเราฟังแล้วทำไมไม่บรรลุธรรม แปลว่าคำพูดใช้ในการสื่อสารเท่านั้นเอง คำพูดไม่ได้มีพลังงานใดๆเลยเกิดขึ้นเลยจริงไหม คำพูดแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือการติดต่อสื่อสารทั้งหมด มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำตามคำพูดนั้น แต่สิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดกับคนคนนั้นแล้วเข้าใจธรรมบรรลุธรรมนั่นน่ะ เขาต้องส่งอะไรบางอย่างซึ่งนอกเหนือจากคำพูดอ่ะ มันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันพิเศษกว่าคำพูดอ่ะ แล้วทำให้จิตคนจิตคนนั้นเขาหลุดออกไปแตะความสุญญตาหรือความว่างอันนั้นเกิดขึ้นน่ะ แล้วทำให้เขาอ๋อ เป็นอย่างนี้เองเหรอ มันไม่มีการจับของสิ่งต่างๆของอารมณ์ความคิดนึกคิดในขณะนั้น เหมือนอยู่โลกอีกใบหนึ่งที่ไม่เคยอยู่มาก่อน ก็เลยร้องไห้โฮ แล้วก็กราบการพระพุทธเจ้า ต้องขอบคุณพระพุทธเจ้าที่ช่วยโปรดสัตว์ให้เข้าใจ ให้เห็นธรรม ให้ตาสว่างในธรรม เนี่ย เมื่อวันหนึ่งหนูได้แจ้ง หนูได้เข้าใจ ลึกซึ้งลึกถึงเข้าใจ หนูถึงรู้ว่า อ๋อ สิ่งที่เป็นเรื่องเล่าคือสตอรี่อ่ะ มันก็แค่สิ่งสมมุติที่มาเล่าสื่อเป็นสื่อสารกัน แต่มันไม่ได้มีพลังงานอะไรเลยในนั้นเลย มันไม่ได้มีพลังงานหรือใดๆเลย หนูบอกเลย เพราะมันเป็นแค่การสื่อสารกัน แต่สิ่งที่เรากำลังฟังธรรมสด หรือฟังธรรมแห้งในณขณะจิตเนี้ย เราจะได้ทันทีเลย หนึ่ง ได้การสื่อสารที่เป็นปัญญา สอง ได้พลังงานบางอย่างที่มีการถ่ายทอดจากคนที่เจอสุญญตาแล้ว เจอธาตุบริสุทธิ์แล้ว แล้วส่งกลับมาให้เรา เราจะทำให้รู้สึกว่าบางครั้งทำไมฟังแล้วคนนี้ขนลุกจังเลยอ่ะ คนนี้มันเข้าไปถึงจิตเลยอ่ะ มันเหมือนจิตเราโดนกระแทกอ่ะ ทำไมจิตมันยอมอ่อนลงเพื่อยอมรับฟังคำธรรมะอันนั้นน่ะ ทำไม หาคำตอบไม่ได้ค่ะ หนูบอกเลย หนูก็คือเริ่มศึกษาในลักษณะแบบนี้แต่ไม่เข้าใจค่ะ เนื่องจากความโง่ ความยังไม่แจ้งของตนเองเนาะ ไม่ได้ว่าใคร แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะละทุกอย่างพระอาจารย์บอกแล้วว่า เมื่อคุณรับรู้ใดๆก็แล้วแต่เนี่ย รู้แล้วก็ทิ้ง ไม่รู้ก็ทิ้ง เข้าใจก็ทิ้ง สภาวะที่เกิดทุกขณะก็ทิ้ง เมื่อสิ่งต่างๆที่หนูถ่ายทอดทำ หนูถ่ายทอดทำไปขนลุกไป ทุกสิ่งทุกอย่าง หนูก็ทิ้งทุกขณะเหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูแสดงธรรมหรือพูดก็จบลงณคำพูดที่หนูพูดจบทุกคำเลย ไม่มีคำไหนต่อเนื่องหรือมีการจับของอารมณ์เลย ผู้ฟังเมื่อได้รับกระแสที่ส่งไปก็จบเหมือนกัน จะเข้าใจเข้าถึงยินดีไม่ยินดีชอบไม่ชอบก็จบเหมือนกันเลย แสดงว่าเราจบพร้อมกันทุกขณะเลย ได้ยินปุ๊บจบปั๊บเข้าใจปุ๊บจบปั๊บไม่เข้าใจปุ๊บจบปั๊บทุกสิ่งทุกอย่างคือการตื่นรู้ทุกขณะที่พระอาจารย์บอกเลย ฉะนั้นสิ่งที่หนูกำลังจะมาสื่อก็คือ ความจริงเป็นเรื่องง่ายๆ มันเป็นเรื่องที่หนูได้พิสูจน์ด้วยตัวของหนูเองมาแล้ว ที่ แต่เราเวลาเรามาพูดในลักษณะแบบเนี้ย บางคนอาจจะมองว่าเรา ใช้ภาษาสื่อสารและอาจจะทำให้เกิดแบบโม้หรืออะไรหรือเปล่า หนูถึงบอกว่าการแสดงธรรมหรือใดๆที่คุณได้ฟังการการฟังธรรมเป็นเหตุให้บรรลุธรรมเนี่ยเป็นเรื่องจริง คุณแค่น้อมฟังธรรมเท่านั้นเอง แล้วหนูก็เป็นผู้หนึ่งที่ทำแบบนี้มา แล้วก็ได้ผล แล้วก็รวดเร็ว ชัดเจน ชัดแจ้ง อยู่ที่จิตตัวเอง ไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น การคุยธรรมหรือใดๆ ก็เป็นแค่การเสนอแง่มุมของแต่ละท่านในจิตที่อยากสื่อออกมาเป็นภาษา ภาษาสมมุติ เหมือนหนูที่กำลังจะสื่อไป ซึ่งหนูก็สื่อในภาษาสมมุติที่กำลังจะสื่อไป สื่อไปแล้วก็จบ คุณเข้าใจแบบไหน ไม่เข้าใจแบบไหนก็จบเหมือนกัน จบแล้ว แต่การถ่ายทอดจากจิตสู่จิตที่พระอาจารย์กำลังสื่อเราทุกวัน โดยให้พลังงานบางอย่างที่เป็นคลื่นพลังงานส่งมาให้เรา แล้วก็จบไปเหมือนกัน เมื่อวันเหนื่อย เมื่อเราฟังแล้วอยู่ในกระแสของอนัตตาของท่านทุกวันเลย วันละชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมง เราจะเริ่มคุ้นชิน คุ้นชินกับกระแสอนัตตาโดยที่เราไม่รู้ว่าเราคุ้นชิน ถามว่าการฟังธรรมแล้วทำไมถึงเข้าใจธรรม การฟังธรรมแล้วเข้าใจธรรมได้ มีสมาธินะคะ ไม่ใช่ไม่มีสมาธิ เพราะทุกครั้งที่มีการฟังธรรม เราจะจิตตั้งมั่นเลย เราจะมีสมาธิในตัวของตัวเราเองเลย เป็นสมาธิที่เป็นคณิกะสมาธิ สามารถทำงานทุกสิ่งทุกอย่างก็สามารถบรรลุธรรมได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องมีสมาธิแบบลึกๆด้วย นี่คือการทำสมาธิแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นการทำสมาธิแบบแยบยล ซึ่งไม่มีใครบอกคุณหรอก แต่ถ้าคุณยังคิดและเปรียบเทียบในการกระทำอันเก่ากับอันใหม่ มันมีการขัดแย้งกันในตัว จิตคุณไม่ได้น้อมตาม คุณจะไม่ได้รับกระแสอย่างเต็มร้อย สิ่งที่หนูมาสื่อคือหนูไม่ได้ต้องการให้ใครมาเชื่อค่ะ หนูต้องการให้ทุกคนมาพิสูจน์อะค่ะ ว่าสิ่งที่หนูพูดหรือทุกคนมาพูดในแง่มุมของแต่ละท่านที่เข้าใจธรรมในแต่ละแบบเนี่ย ทำไมเขาเข้าถึงได้เหมือนกัน แล้วมันจริงหรอ แล้วสิ่งที่หนูเจอธาตุซีโร่หรือใดๆก็แล้วแต่ที่เขาเรียกหากันน่ะ ในนั้นไม่มีภาษานะ ไม่มีบาปบุญคุณโทษนะคะ ไม่มีโสดาบัน ไม่มีสกินา ไม่มีพระอรหันต์ในนั้นนะ ไม่มีอะไรในนั้นเลย เป็นแต่ความที่มันไม่มีอะไร แต่ว่ามันมีอะไรมันรู้รับรู้ของมันเอง เวลาถามจิตเขาอยากตอบตอนไหนเขาจะตอบของเขาเอง เป็นลักษณะของธรรมชาติที่ธรรมชาติที่กลืนไปกับทุกสิ่งอย่างเลย ไม่มีการจับอารมณ์ที่เป็นลักษณะว่าฉันจะต้องอยู่กับความว่างตลอดไม่มีเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนหนูทำงานปกติเลย จะเห็นธรรมชาติทำงาน ไม่มีการจับอารมณ์ว่านี่อยู่ในความว่างแล้ว พอไปแตะอันนี้เราจะต้องจับจากตรงนี้ไม่ใช่เลย ทุกสิ่งทุกอย่างจะปล่อยให้ธรรมชาติทำงาน แล้วมันก็เห็นตามความเป็นจริงทั้งโลกสมมุติและโลกวิมุตติ มันจะไปด้วยกันอยู่อย่างเงี้ย แล้วมันก็ไม่ได้มีการยึดอะไรกันเกิดขึ้นเลย หนูถึงบอกว่าทุกทางกายและทุกทางใจ เมื่อไม่มันมันแสดงผลอะไรก็แล้วแต่ แต่มันไม่มีตัวจับของอารมณ์ เพราะความเป็นเรามันหายไปหมดแล้วค่ะ ความเป็นเรามันไม่เคยเกิดขึ้นเลย ตั้งแต่เราเจอตัวนี้ แล้วเราเข้าใจธรรมพระอาจารย์อย่างถ่องแท้ เราจะรู้เลยว่าเราไม่เคยเกิดขึ้นมา มันจะไม่มีการบีบคั้นจิตใจที่เป็นก้อนกลมๆด้านในที่รู้สึกอึดอัดขับแค้นใจเลย มันสลายคืนกลับไปสู่ธรรมชาติหมดเลยค่ะ คือสิ่งธรรมะพระอาจารย์อ่ะ คือการเคลียร์ เคลียร์ที่จิตที่มีความอึดอัดขัดใจ คือเคลียร์จิตให้ส่องสว่าง ส่องแสง ให้มันกลับไปอยู่ที่เดิมในแบบของมัน เพราะเราไม่เคยเกิดมาค่ะ เพราะเราไม่เคยเกิดมา แต่เรามาหลงอยู่ในโลกมายาแล้วเราออกไม่ได้ แล้วเราไม่รู้เราจะออกยังไง วันหนึ่งอย่างที่หนูเคยเล่าตั้งแต่ต้นนะคะ พระพุทธเจ้าแค่มาพูดไม่กี่คำกับคนนั้นน่ะ แล้วทำไมเขาถึงเข้าใจธรรมเลยอ่ะ มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ มันเหลือเชื่อใช่ไหม มันเหลือเชื่อ คนคนนั้นก็ไม่ได้นั่งสมาธิด้วย คนคนนั้นก็เป็นคนที่ดื่มเหล้าด้วยค่ะ ถ้าหนูจำไม่ผิดหนูจำชื่อไม่ได้อะค่ะ แต่หนูรู้ว่ามีสตอรี่เนี้ยเกิดขึ้น หนูก็เอ๊ะ คนกินเหล้าก็บรรลุธรรมได้ แสดงว่าทุกคนในโลกนี้สามารถออกจากทุกข์นี้ได้หมดเลย ถ้าคุณเข้าใจจิตของตัวเองค่ะ รู้จิตของตัวเองเนี้ยค่ะ
เออสัน สันติสันติหมามาด
ค่ะ
คนคนเมาที่ว่านั่นนะ
ตอนเนี้ย อ๋อ โอเคค่ะ ใช่ไหมคะพระอาจารย์เนี่ยค่ะ คือคือคุยอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วอ่ะ ก็คือหนูอย่างที่บอกอะค่ะ หนูก็แบบ อ้าว มีเรื่องอย่างนี้ด้วยเหรอ แล้วทำไมเราก็ฟังมาตั้งนาน แล้วทำไมเราไม่บรรลุธรรม เราไม่เห็นเข้าใจอย่างคนนั้นเลย เนี่ย สิ่งที่หนูกำลังสื่อคือแบบเห็นไหม มันเป็นเรื่องพงเป็นสตอรี่ ซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นจริง แต่เป็นเรื่องเล่าที่เราเล่าสืบต่อกันมา แต่วันนี้หนูได้ประจักษ์อะค่ะ หนูได้ประจักษ์ว่า เฮ้ย มันมีอยู่จริง แล้วมันเกิดขึ้นจริง มันอยู่ในปัจจุบันขณะนี้จริง แล้วมันก็ใช่ แล้วมันก็ถูกต้อง แล้วมันก็รู้ได้ แล้วมันก็ลึกซึ้ง แล้วมันก็มีพยาน เนี่ยค่ะ แค่ฟังตื่นรู้ค่ะ ก็คือหนึ่ง ตั้งสัจจะเลย หนูเป็นคนหนึ่งที่ตั้งสัจจะก่อนที่จะมาเจอพระอาจารย์นะคะ ว่าหนูตั้งสัจจะเลยว่าหนูขอชาตินี้ หนูขอเกิดเป็นชาติสุดท้ายค่ะ อันที่สองคือหนูไม่รู้หรอกหนูก็ฟังธรรมในแบบของหนูที่หนูเคยบอกอะค่ะ หนูก็ฟังธรรม ฟังธรรมในแบบของเราอะใครจะว่ายังไงเราไม่สนใจเราฟังธรรมแต่เราตื่นรู้อยู่ด้านใน คือเราไม่เคยหลงเข้าไปปรุงแต่งตามภาษาที่พระอาจารย์ใช้เลย ฟังแต่ก็ว่าสังเกตจิตตัวเองตลอดเวลา ในแบบของหนูอะค่ะ อันที่สามก็คือ เนี่ยค่ะ ตื่นรู้ทุกขณะแม้แต่ขณะเวลาที่หนูไม่ได้ฟังธรรมะพระอาจารย์ในแต่ละวันน่ะ หนูก็จะสังเกตตัวเองตลอดเวลา แค่นี้ค่ะ พอเป็นอย่างนี้บ่อยๆ จิตมันก็เริ่มโล่งโปร่งเบา ตลอดทุกขณะไม่มีการจับของอารมณ์ แต่มันก็จะเป็นเป็นขั้นเป็นตอนในแบบของมันนะ แต่มันจะรวดเร็วอะค่ะ พอเราน้อมฟังธรรมบ่อยๆเนี่ย เหมือนเราเป็นคล้ายๆกับเราโดนมีแม่แม่เหล็กอันใหญ่ๆ อันนึง แล้วมันกำลังจะดูดเราให้ไปติดกับแม่เหล็กอันนั้นนะเข้าศูนยตาธาตุประมาณนั้นเลยค่ะ เลยไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็เข้าใจพิจารณาธรรมจากจิตเอง แล้วจิตก็เกิดปัญญาโดยรอบเอง จะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง บทบาททุกสิ่งทุกอย่าง หรือแม้แต่คำถามในจิตบางคำถามไหมที่ทุกคนน่ะมีคำถามในจิตมากมายเลยว่าทำไมอะไรยังไงทำไมเป็นแบบนั้นแบบเนี้ย จิตของคุณจะเป็นผู้ตอบได้ทุกสิ่งทุกอย่างในคำถามที่คุณเคยมีความสงสัยเลย หนูหมดแล้วซึ่งความสงสัยทุกสิ่งทุกอย่างในการเกิดของจิตค่ะ เพราะมันไม่เคยเกิดมาเลย แต่ทุกขณะของการไม่เกิดของจิต ไม่มีคำถาม ไม่มีอะไรเลย มีแต่ความเปล่งประกายที่ต้องการถ่ายทอดธรรมะอันนี้ ประกาศธรรมะอันนี้ ให้คนได้รับรู้ว่า สิ่งที่พวกเราเจอ สิ่งที่พวกเราเข้าถึงเข้าใจลึกซึ้งเนี่ย มันง่ายดายจริงๆ มันเป็นทฤษฎีใหม่ที่ไม่มีใครเคยมาพูด มันเป็นทฤษฎีใหม่ที่ยากนักที่ใครจะเข้าถึงแล้วสามารถทำให้เราเข้าถึงธรรมะได้ง่ายดายขนาดนี้ การโพร่งการเพลิงก็เป็นแค่เรื่องง่ายๆของในกลุ่มนี้เลยอะค่ะ หนูจะบอกหนูโพร่งหรือมีสภาวะธรรมบ่อยมาก บ่อยจนหนูร้องไห้เป็นเข่งๆเลยหนูบอกเลย จนหนูงงไปหมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้น กว่ามันจะสลายตัวตน หนูเลยรู้ว่าการที่จะสลายตัวตนเนี่ย มันแป๊บเดียวจริงๆ แต่ว่ามันต้องเดินถูกทางค่ะ มันจะต้องเข้าถึงเข้าตรงจี้ให้ตรงจุดเพื่อสลัดความมีตัวตนออกไปด้วยตัวของมันเอง เมื่อจิตแจ้งในตัวของมันเองเมื่อไหร่ ค่อยๆแจ้งขึ้นแจ้งขึ้นในแบบของมัน แค่นั้นนะคะ ปล่อยให้มันทำงานเลย แต่หนูก็ยังต้องฟังธรรมทุกวัน หนูพยายามเกาทุกวัน เกาในแบบของหนู ซึมในแบบของหนู ทำทุกสิ่งทุกอย่างในแบบของหนูที่นั่นแต่หนูทำแบบธรรมชาตินะไม่ได้มีใครไปทำอะไร หนูจะเริ่มเห็นความละเอียดอ่อน ความใดๆก็ไม่ได้มีอยู่จริงแต่มันเริ่มลึกซึ้งเข้าใจก็ ไม่รู้จะอธิบายยังไงเพราะอธิบายมามันจะเป็นเหมือนเราอธิบายแบบนี้บางคนอาจจะตีภาษาไปแบบนั้น ไปแบบอื่นนะคะ อธิบายใดๆก็จบไปทุกขณะเข้าถึงยังไงก็เอ่อก็ก็จบไปทุกขณะไม่เข้าถึงยังไงก็จบไปทุกขณะ สิ่งต่างๆที่หนู เผยแผ่ทำไปก็ขอให้ทุกดวงจิตทั้งหลายนะคะสัตว์ในสามแดนโลกธาตุได้เข้าถึงเข้าใจในแก่นแท้ที่พระอาจารย์ธีระภาไลนาม ผู้ที่เป็นดั่งแสงสว่างดวงอาทิตย์นะคะได้ชี้นำและดูดพวกเราเข้าสู่ธาตุซีโร่ทุกท่านค่ะขอให้ท่านทั้งหลายจง สำเร็จผลตามที่ท่านต้องการค่ะหลุดพ้นจากชาตินี้ไม่ทุกข์กันอีกแล้วค่ะกลับบ้านค่ะสาธุเจ้าค่ะ